สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สอลูกยางประกาศรายชื่อ 14 นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เนชั่นลีก 2023 สนาม 3 เปลี่ยนถึง 3 ตำแหน่ง 25 มิถุนายน 2566 สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 14 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงที่จะแข่งขันศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 VNL 2023 ที่ประเทศไทย วันที่ 27 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม ออกมาแล้ว โดยรายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทั้ง 14 คนมีดังนี้ ตัวรับอิสระ ปิยนุช แป้นน้อย กัปตันทีม สุภัทรา ไพโรจน์ เซตเตอร์ พรพรรณ เกิดปราชญ์ โสรยา พรหมล่า แทนที่ ศศิมา มานะกิจ บอลเร็ว ทัดดาว นึกแจ้ง หัตถยา บำรุงสุข ทิชากร บุญเลิศ แทนที่ ชิตพร กำลังมาก จรัสพร บรรดาศักดิ์ หัวเสา ชัชชุอร โมกศรี อัจฉราพร คงยศ วิภาวี ศรีทอง สุทัศตา เชื่อวู่ลิ้ม แทนที่ ศศิภาพร จันทวิสูตร บีหลัง พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ธนัชชา สุขสด ตารางแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทย VNL 2023 สัปดาห์ที่ 3 วันที่ 27 มิถุนายน 2566 ไทยพบเนเธอร์แลนด์ เวลา 20:30 น. วันที่ 29 มิถุนายน 2566 ไทยพบตุรกี เวลา 20:30 น. วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ไทยพบญี่ปุ่น เวลา 20:30 น. วันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ไทยพบบราซิล เวลา 20:30 น. ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ